พี่น้อง ตกเอฟเลย ไป ไปพุ่น ไปพุ่นโอ้มันจะฉก พุ่นนะพุ่นนะ เปิดทางให้ปานนั้นก็ว่าไป สวัสดีครับพี่พิงน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ อยู่ฝ่ายพี่น้องก็ มื้อนี้ก็จะมายามลอบดักปลานะพี่น้องเนาะใส่ไปก็ประมาณ5-6มื้อแล้วพี่น้อง เราก็จะมาเบิ่งมิมที่ให้เหลือไว้จงไว้พี่น้องที่หังทอฟ้ามือเนี่ยพี่น้อง แล้วมันบ่มีหัวน้ำ ก็ จะครบเดือนแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งว่าจะเป็นจังไดจะอยู่บ่พี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผมพี่น้องไปครับ นี่ครับ อยู่ใต้ไฟนะพี่น้อง เห็นอยู่ป่าไผ่นะพี่น้อง นี่ตอนแลงนะพี่น้องเด้อ4 โมงจะ5 โมงแล้วล่ะ มายามลอบป่าก็เลยมาเบิ่งอยู่วะ อู้อยู่พี่น้อง ปาดหลังใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเนี่ยครับ ที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นเหลือไว้พี่น้อง โอ้ โอ้เห็ดหางมาประมาณ2 เท่าเลยพี่น้องนะครับหางใหญ่เลย เดี๋ยวเข้าไปเอานะพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องไปครับผม นี่ครับพี่น้องใส่ธูป2 ดอกพี่น้องน้ำมันหางใหญ่ <laughs> หางใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง อู้ใหญ่มันเป็นแบบ2 เท่าเลยไหม โอ้หางใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ ก่อนเข้าไปก็ใส่นะครับ ใส่ธูปใส่ควันไฟนี่พี่น้อง เดี๋ยวครับไปเลยพี่น้อง นะครับ เห็นมันหดตัวแล้วค่อยขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้องว่าจะมีหัวหน้าบ่เพราะตอนนี้ก็เดือน5แล้วพี่น้อง มาเบิ่งไปตั้งแต่เดือน4แล้วพี่น้อง ไปครับผม จู่โจมเลยครับ ขึ้นไทยถึงๆให้เบิ่งครับพี่น้องเนาะพี่น้อง โอ้เยอะเลิกเลยพี่น้องเอ้ยไทยเห็นว่าเนี่ยนี่ครับ ไปตัดเบิ่งนะพี่น้องนะครับผม ครับพี่น้อง อู้หัวน้ำ <laughs> โดนกิ่งไผ่พี่น้อง น้องหู งามคักงามเหลือพี่น้องเลย นะครับ อู้มีมเดือน5พี่น้อง สุดยอดเลย นะครับ พี่น้อง นี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นใส่ถูกปากหลังไว้เลยพี่น้องคันไม่มีมือถือพี่น้องนี่ครับ เป็นลานล้มควันไว้นะพี่น้องเคล็ดลับนิดหน่อยนะพี่น้องเลย ครับผม เก็บครับผม ปัดก่อนนะครับพี่น้องนะ อุ้ยหนักอึ่งเลยพี่น้องหัวน้ำ <laughs> หนักย้อนน้ำอีหลีได้อพี่น้องนี่ครับ โอ้แจ่มแจ่มพี่น้องเลย สุดยอดเลย โอ้ยไปครับพี่น้อง หัวน้ำ เป็นไงพี่น้อง มิ้มเดือน5พี่น้องอุ้ยหัวน้ำเต็มเลยพี่น้องนะครับ เสียดาย มีห้อยแตกอยู่พี่น้องเลย นี่ครับพี่น้อง เหลือไว้ได้ไอ้หลังนี้หน่อยพี่น้องเท่าฝ่ามือพี่น้อง ประมาณ3อาทิตย์4อาทิตย์พี่น้องกับเดือนนะพี่น้องแต่เดือน4พี่น้องนี่เดือน5พี่น้องจงไว้โอ้โหหัวน้ำเต็มเลยพี่น้องหางใหญ่กว่าเก่าพี่น้องสุดยอดครับพี่น้อง เชี่ยเดี๋ยวไปยามรอบปลาน้องกันพี่น้องว่าจะได้หมานปลาบ่หมานของมิมแล้วพี่น้องไปครับผม ครับพี่น้อง เอามิมอยู่ในกอไผ่น้อยๆเนี่ยพี่น้อง นี่แม่นบินวนๆอยู่เลยพี่น้อง อยู่หน้าไฟครับ อยู่หลังไฟ นี่ครับผม หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็จอดมอไซค์ไว้เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็จะพยายามรอบนะพี่น้องเนาะอยู่ริมห้วยเนี่ยพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าไฟพี่น้อง นะครับน้ำลงไหลพี่น้องที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาใส่เบ็ดดูๆพี่น้องเนี่ยนะครับ อันนี้ห้อยเพิ่นมาใส่จันนะครับนี่ครับ ใส่จันดักปลา ครับผมไปครับไปเบิ่งว่า รอบเขาจะมีโตเขาบ่มั้ยเนี่ย ถือว่าได้มิมแล้วครับพี่น้องว่าตอนแรกนี่จะได้ยังกินบ่ไปครับผมไปครับผม เป็นรุ่นลังแรกกันพี่น้อง น้ำลดลงหลายอยู่พี่น้อง <laughs> ยันได้น้ำแห้ง นี่แหละรอบนี่ เนื้อถิ่มไปหลายมือเนาะพี่น้องเนาะ มืออื่นเพิ่นมายาม มือสองมือเพิ่นก็มายามแล้ว โอ้เพิ่นน่ะพี่น้อง อีเด้น้ำแห้ง เป็นไดนี่ นี่ครับใส่ไปอย่างนี้พี่น้อง โอ้ย เสียงยัง โอ้ปลากระเดิด ปลากระเดิดโอ้ อะไรอยู่ได้หรอพี่น้อง เอามันกัน ปลากระเดิดปลากระเดิด โอ้ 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 โอ้ปลากระเดิดไหลพี่น้องกันนะครับ เอา ได้ปิ้งอยู่พี่น้องนี่ครับปิ้งสมตำพี่น้อง เอาเก็บครับผม นะครับพี่น้อง ไป เก็บ ปลาหน่อยไปปิ้ง ปิ้งปลาหน่อยกินกัน ว้าว มันจะได้อีกตัว โอ้เสือกนี่ก็ได้ เด็ด โอ้ย เป็นไงเป็นไง โอ้หลายตัวอยู่ได้พี่น้อง นะครับ ปลากระเดือดหรือปลากระดี โอ้หลุดซะ ปลาใหญ่บ่เข่าไหม พี่น้อง ได้ไป10 กว่าตัวพี่น้อง12 13ตัวพี่น้อง ปลากระเดือดหลับหลังเลยพี่น้อง อ่ะไปปิ้งกินกับส้มตำนะพี่น้องเนาะเจียวครับไปเบื้องหลังที่2ครับ หลังที่2ครับ หลังแรกก็ได้ละ10 กว่าตัวพี่น้อง <laughs> ได้ทั้งของหวานของคาวเนาะ ได้ทั้งมิ้มได้ทั้งปลา หมานอยู่ วางไว้ก่อน แต่เบื้องหลังที่2เงียบสนิทแท้ ตื่นเต้นก็ตอน ดึงออกแล้วพี่น้อง ทางเขาใสอยู่พี่น้อง ตัวนี้ไงติดแล้วพี่น้อง โอ้ ผมมีเลย มีแต่ปลากระเดือดตายพี่น้อง อ่ะใส่ไปคือเก่าพี่น้อง โอ้ประมาณ ไปดูหลังที่3หลังสุดท้ายพี่น้อง เป็นหลังไง ประมาณบ่ ใหญ่หลังโอ้น้ำก็แห้งตายพุ่นนะพี่น้อง นะตรงนี้ มาคราวนี้ไฟใหม่ป้าบางนี่พี่น้อง ไปครับผม ได้ปลากระเดือดไป10 กว่าตัว ไปปิ้งจะได้ยังไปกินอีกบ่ ครับ โอ้ สงคือเงียบเลยพี่น้อง นี่ ใส่ในไว้พี่น้อง ยังบ่ คือเงียบแต่พี่น้อง ตรงปลากระเดือดเข้าไปตายเลยพี่น้องเฮ้ยอะไร อะไร โอ้ ตัวไล่แล้วพี่น้อง2 ตัว ปลาตัวใหญ่แถบงู อุ้ยหามันเลย ตัวบักเอฟ อุ้ยพี่น้อง พุดะพุดะ พุดะ ค้างเหลืองอ่ะอุ้ย พุดะครับ2 ตัว โอ้โห เอาออกยังไงล่ะทีนี้พี่น้อง ตัวหมานทั้งมิ้มหมานทั้งงูหมานทั้งปลาเด้อพี่น้องนี่พุ่นนะครับปาดอย่าออกเลยเนี่ยพี่น้อง ห่วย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  เอาออกกันเด้อพี่น้องคุณนะครับสองตัวเลยนี่ เออคักแท้ ลอบใส่ไปเก่าแล้วพี่น้องโอ้กว่าจะเอา งูออกได้พี่น้องผมจักรพรรดิพระทินมาสังเกตพี่น้องครับ ที่เทออกมา นี่ครับเห็นหัวไอ้กระดูก หัว ปลาคอใหญ่พี่น้องนะครับ นะครับมีปลาตายแล้วเนี่ยฮะมีเศษกระดูกโอ้เราไม่เก็บปลาคอใหญ่พี่น้อง นี่ครับเก็บปลาคอใหญ่ แสดงว่ามีปลาคอใหญ่ติดด้วยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นกระดูกปลา อยู่ในรอบมัน5-6 มื้อพี่นุ่มไอ้นุ่มจากพระทินที่มายามพี่น้อง คุณนะครับเห็นแต่เศษก้างอยู่พี่น้องแต่ว่ามีปลาคอใหญ่มาติดพี่น้องตัวมันตาย เรามีงูเข้าไปครับพี่น้อง โอ้เสียดาย บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อพี่น้อง ใส่ไว้พี่น้อง โอ้ สามารถ แต่จะหาโมงแรงจนจะค่ำแล้วพี่น้องนะครับ ไปครับผม ก็ถือว่าได้ปลาไปปิ้งก็10 กว่าตัวพี่น้อง <laughs> โอ้ สังงู <coughs> ไปครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าออกปลาก็ได้ของหวานของคาวพี่น้อง ของหวานก็ได้น้ำผึ้งเดือน5พี่น้อง ของคาวก็ได้ปลาไปปิ้งกินกับส้มตำพี่น้องก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะพี่น้องเนาะมีหลังสุดท้ายเสียดายพี่น้องเมื่อมีปลาคอใหญ่มันติดแล้วว่าตายพี่น้องมันคงติดตายมือแล้วพี่น้องเราก็มีงูติดไป2ตัวเอ้ย2ตัวพี่น้อง ถือว่ารอบหลังแรกก็ถือว่าได้กินอยู่พี่น้องเนาะ นี่ครับ ได้ของหวาน น้ำผึ้งเดือน5 <laughs> แล้วก็ได้ของคาว ไปปิ้งนะพี่น้องนะ ก็ ไปเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินไหนก็รอติดตามรับชมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นด้วยนะครับผมสำหรับนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับมันๆครับ